สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงยามเย็นนะคะ ตะเวนใกล้รับขอบฟ้านะคะ ตะเวนก็คือตะวันนะคะ แต่ว่าถ้าบ้านแม่ผู้ใหญ่จะเรียกว่าตะเงินนะคะ ตะเงินกำลังละตกดินค่ะมื้อนี้ ก็ตอนนี้นะคะมื้อนี้ค่ะ ก็มีแอดพี่ชัยแล้วก็สาวมณี ลูกตุมตามแล้วก็ลูกแผ่มเนื้อค่ะมา กินข้าวค่ะ กินข้าวน้ำเดียวอยู่สวนยางค่ะ ก็มาทานข้าวด้วยกันที่สวนยางนะคะ ก็ขึ้นไปหาพวกเขากันนะคะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ
ค่ะแอดชัยเป็นไงบ้างนอกจากกี
กก็มาดูตอนนี้นะคะ ก็จะตำส้มตำแล้วนะคะ
ผม ก็น่าจะประมาณปรับนะ
พริกนะคะ ประมาณครึ่งครกนะคะ
น่าจะประมาณปรับ
ใช่ค่ะพริกครึ่งครกเลยนะคะ
นะครับ กดให้ของสามช่องแล้วค่ะ
รสแซ่บนะคะ
พริกบ่เผ็ดดอกพี่น้องมันแดงซื่อ
นะ จากกีก็
เมื่อคืนนี่ก็เกือบไห้
ตรงนี้ก็เบาๆหน่อยนะจากกี
กินแบบน้ำตาไหลน้ำเลยเลย
นะครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปขึ้นไปบ่อยๆมันไม่ดี
พริกบ่เผ็ดแต่ว่าน้ำตาไหล
นะครับก็เบาๆโทษจำโทษปรับมันก็มาแล้วนะครับไอ้โทษ
อีหยังอันนี้น่ะ
ก้อยผักพาย
โทษปรับโทษรอลงมันก็มา
แมนบอกกินได้บอก
นี่ละบำเพ็ญประโยชน์ใช่ค่ะ
แมนแซบเท่าใดแซบเพิงกินยังไง
นะครับก็คือรอลงอาญา
แซบอยู่ใด
นะครับ ปรับที่ชั้นศาลแล้วก็รอลงอาญานะครับ
จักกี่คดีพอเลยมื้อนี้นะ
เผ็ดเทือนึงแดงไปล้างมือเทือนึงเด้อพี่น้อง
ครับ บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเสียปรับหกหมื่นแล้วค่าโอ้แต่ไปทำบำเพ็ญประโยชน์โอ้ไปว่ารับนะครับ
ซิมซิม
รับสารภาพใช่ไหม นะครับไม่เสียค่าปรับ ก็ให้ระวังนะครับ
เอ้าซอยมันเปิดนั่นลูกเอ้ย
ให้โดนระวัง อีกที่หนึ่งอ่ะที่อินเดียเขาเรียกอะไรนะ
พี่ใหม่เพิ่นแซ่บ
แซบนอกค่ะ
เอ่อ
จ้า
เกาะมันดีฟเกาะมันดีฟก็สวยนะฮาวายมันฮาวายเป็นแบบธรรมชาติแท้ๆเลย นะครับ
เสร็จค่ะ
ทำอย่างนี้คุณ อยู่กทมตายเลยหิว ติดต้นโฆษณาจ้า แอสายบุญไม่มาหรือคะ แอสายบุญไม่ได้มานะครับ น่าจะติดงาน ท่านนะ
ตาลละลายแล้ว
ตำสะเทือนเลยนะ
ต้นมันแล้ว ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> สั่นสะเทือนเลย
แล้วเวลากดต้องเอาออกไหม
น้ำตาลละลาย
นะครับ
เอากลับไปสร้างรถไถมาไถแล้วนะ
สวัสดีครับพี่
ถ่ายออกเลย
ถ้าผัดไปโยเถอะมันเหมือน
พจนาสวัสดีนะครับพี่อัชราขอบคุณมากนะครับ
สอบโยแล้วเธอต่อเธอต่อ
นึ่งข้าวสุกพอดี
รถไถก็มาวางผาซักจึกลงร้องแล้ว
รีบมารอด้วยฮะจากมาบตาพุธจ้าพี่ทิติ
ไปเลยนะ
เหรอ
พรขอบพระคุณมาก
โอ้ยคิดฮอดมาแต่พุดเด้
คือฮอดเด้มาบตาพุธเนาะ
ถือว่าแล้วเลยเนาะไหลแพมบ่มีแล้วเนาะ
หลังปีใหม่เจอกันนะครับมาบตาพุธนะครับหลังปีใหม่เจอกันนะครับ
แล้ว เดี๋ยวก้นนะ
แอดชัยขอถามหน่อย ไม่ข้ามโฆษณากับยอดวิว
ให้มาเบิ่งลูกไง
ตัวไหนได้ดังดีกว่ากัน
มาเบิ่ง
กูเจ็บแอว
ไม่
นะครับ
เขาพัดเยอะหนัง
ข้ามไม่ข้าม
ไม่ไม่ข้ามไม่ข้ามโฆษณาครับ ต้องไม่ข้ามโฆษณาจะดีสุดนะครับ จากกี้เป็น
แม่ นิ้วมือ
ค่ะ
สายฟาดคน
หนูลงไปในโคกบ่
บอ
แรกเลยนะคะ
<laughs>
นะครับแต่การฟาดต้องฟาดแบบมี
แม่เบิ่งอยู่ <laughs>
มีกฎมีอะไรนะครับถ้าถ้าเราฟาดไปสุ่มสี่สุ่มห้า
แซ่บ หมูสามสั่นสี่สั่นห้าสั่น
พอพลาดมาปุ๊บมันจะโดน นะครับการฟาดสำคัญ นะครับโดยเฉพาะหมิ่นประมาทแรงมาก อยู่บ้านพี่ดอนพี่ชัยครับผมใช่ครับ
บ่มีน้ำดอกใส่เอาเปลือกเอากินหอมมาซื้อๆ
เอาคือว่าหมักน้ำหมู่บ้านเยสอะ
เบิดเหรอแค่น้ำจิ้มเบิดเหรอ
อยู่สวนพี่ดอนเหรอคะใช่ครับสวนพี่ดอนครับนะครับ พี่ดอนพาไปปูนแน่
มาพูนค่ะแค่นอไปล้างมือ
นะครับ อยู่ปูนนะครับนะจากบ้านฉางค่ะคุณชายอ๋อพี่เอ นะครับขอบคุณมากครับบ้านฉางก็ไม่ไกลมาตะพุดมากครับนะครับไม่ไกลจากแยกเนินสำลีหรอกครับนะ
เลิกก็ได้มาทานข้าวเย็นด้วยกัน ทุกท่านนะคะ
นะครับขอบพระคุณมากนะครับ พี่แกโดนคดีเก่าค่ะแกเลิกฟาดมานานแล้วใช่ครับคดีสะสมนะครับถ้ายังติดคดีเก่าแต่ยังมาขึ้นอีกแล้วก็ฟาดอีกมันก็จะเป็นคดีสะสมโอ้คราวนี้ยิ่งเยอะยิ่ง
นี่นะคะ ตอนนี้รอส้มตำรสแซ่บนะคะ ก็ ก็ทุกอย่าง ที่เตรียมไว้ก็มี ย่างคอหมูนะคะ ก้อยหมูแล้วก็
หนักใจเลย จากบ้านฉางนะครับคุณชัยพี่เอครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีน้องมณีกดให้แล้วค่ะ
ก้อยผักพายนะคะ พร้อมนะคะ ตอนนี้รอ ส้มตำรสแซ่บนะคะของสามณีนะคะ
นะครับ ก็
เฉพาะเครื่องกับเครื่องครกเด้อ
นั่นแหละครับสายฟาดสาย
โอ้โ
แม่เด้อ
นะไม่ใช่
หหอม
สนุกแต่ว่าถ้าเรารู้ทาง
หอมแล้วนะคะ ตอนนี้
พี่สาวมานี่
หลบทางเลี่ยงมันก็ก็รอด
หืม
จะอ้วนขึ้นแล้วเด้
น้อย อ้วนแน่ค่ะ
คุณชายขอบคุณ
<laughs>
อ้วนว่าย่านย่านแต่จอย
มากนะครับ มาดามฟิน
จอยเขาว่าคนอดอยากอดกินตัว
ขอบคุณมากตักบาตรแล้วเด้อพี่อัตชัยขอบคุณมากนะครับ
ฮั นข่อยก็คิดแบบนั้นนะตั้งแต่หุ่นนี่มากคู่มือนี่น่ะ
คุณมณีตำแล้วคิดถึงตำกล้วยหาดสุชาดาเลยค่ะนะครับลอยกระทงไม่มีที่จอดเลยใช่นะครับหาดสุชาดา
โอ้ยเปลี่ยนความคิดใหม่เด้ อ
นะครับ
เอ้ยสิให้น้องนี่ไปขายตำบักหุ่งตำกล้วยบ่จ้า
เป็นยังไงเนาะผู้ไอ้ตามไฮโซนะ ผู้ตามไฮโซอยู่แยก พี เอ็ม วาย นะ นะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับว่าจะไปทานหลายครั้งพี่ก็บอกให้ไปทานก็ไม่ได้ไปสักที ยังมีที่ต้องไปคือ
สากสะใจนะแม่เนาะ
อ๋อ
อืมแมนค่ะ
สองนะครับ
โอ้
สะใจมาก
ยตีหัวผัวสลบเด้อเนี่ย
โห
อย่ามายุ่งเด้อย่ำ
<laughs> จะคืน
ขอ
เฮ็ด
บ่เนาะ
ยืมแน่นะจ้ะ
กับข้าว
สวัสดีค่ะโอ้ยนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งสามมันนี่หลายนะครับสากสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเปลี่ยนมาเบิ่งข่อยแน่ว่า นะสามวันนี้เก่งนะครับทำกับข้าวสุดยอดนะกินข้าวแรงกับอีหยังเนาะนะครับโอ้ยมีน้ำตกมีเอ่อหมูย่าง
แต่ไม่แดงค่ะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้แดงมาก
นะครับมี
เฮ้ยบ่แดงแต่ว่าเผ็ดเด้อมื้อนี้เพราะว่าใส่หมักพริกสด
ก้อยผักจ้อตำบักหุ่งนะครับ
พร้อม
ฟ้าเจ้าสีขาวไปเลยบอก
ครับ
อืม
กดให้แล้วค่ะขอบคุณครับ
แม่แม่
อื้อหือแชมแพมแพมมาชิมเลย
สวัสดีค่ะนะครับคุณเพชรศรีขอบพระคุณมากนะครับ
เอาโลด
ก็
อือหื
แซ่บ
แซ่บ
อ
อือหือ
แซ่บมากนะคะ
ข้าวเศร้านะครับนี่ ข้าวเศร้าที่ผมกินอยู่นี่
ข้าวข้าวเช้า
ข้าวเศร้า ปกติเศร้าสิบ่กินเศร้ากับเที่ยงนะครับมันบ่ค่อยหิวครับ ไม่หลายอย่างนะครับ
อันมูเจ้าปลูกผักหรือยัง
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว ปลูกกันปลูกกันหมดแล้วมื้อนี้ ปลูกกันหมดแล้วผักกันนะเขาลงในพุงในผักกันหมดแล้ว
คอยล่าออกน้ำแพง
เออ เงือดไหล
ปลาร้าใส่บางหันคน
นะครับ
พักเผลอ
มื้ออื่นก็ได้
ผักอีตู
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ คันคันผู้อื่นได้รางวัลนี่ก็คือว่ากระเป๋าไผกระเป๋ามันคันสามณีได้รางวัลก็คือว่า หมูกระทะค่ะกินเบิดคุ้มเลย
ป้า คอยล่าออก จะเอาไปซ่าคนไทย
สามณีพูดด
<laughs> พากินหมูกระทะบ่ <laughs>
ีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อาจารย์อาจารย์ได้
โอ้มีแต่เมนูอร่อยนะครับ
อาจารย์นี่บ่แม่
นี่แหละครับอาหาร
ได้ค่ะอันใดก็ได้
อาจารย์นี่เนาะ
นะครับ เนาะแบ่งเป็นสองมุมเลย
เอาไหม เอาไปถ่ายกันไหม
นะครับ อันนี้บ้านในอยู่ในอาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวแพมมี
อ่า บักฮุงพ่อเป็นมันเป็ดนี่ล่ะ
โอ้โห
นะครับเนาะ
สิเฮิมกับบ่เฮิมแซ่บกับแซ่บกรอบกับกรอบ
วันนี้อยากพักผ่อน
ครับเออหลาย
จากสวน
โอ้ตำบักหุ่ง
จะกินข้าวแล้วไหมนะ
แม่ผู้ใหญ่
ตำบักหุ่งก็มี
กินข้าวแรงกับมือนอน
น้ำตก ห้อย
บักฮุงจากสวนแม่ผู้ใหญ่
อันนี้ ก้อย ยอดจองหรือผักพาย
อุ้ยบ่ให้เหลือหอดน้ำพี่น้องเอ้ย
นะครับคุณตำบักหุ่งอีก
พร้อมเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นอะไรแพมแซบบอแซบมาก
แซ่บมาก
นี
นะคะ
แซ่บส่วนแสบเฟีย
โอ้โหวี ไอ พี ไหมฮะ
โอ้นั่งมองหันละถึงอยู่บ่ละบัดนี้
เยอะ
<laughs> ถึงบ่ละ
แม่แม่ไม่สินะแม่ไปแต่
โอ้ยท่านกิน
นี่นี่นี่ชิมมึงดูนี่
อืม
สุดยอดเลยครับ
โอ้เป็นคำนะครับ
สุดยอดสุดยอด
ไก่ไก่
แล้วแม่ผู้ใหญ่ไม่
ไก่เพอ
ผมคอหมูอย่างแซ่บ
ไม่ถามว่า
หอม
ผมผู้ชม
จะชิมนี่นะคะ จะให้ชิมก้อยผักพายทำเป็นไม่ชิมนะคะ
โอ้โหทำ ทำเป็นโกรธนะครับผม ผมจะชอบตาส้มตำมากกว่า
เอาเร็ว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 เพชรเด้แซ่บเลยได้
อื้อหือ
เป็นอะไร เป็นไงบ้างครับ รสชาติ
ลองชิ้นหมูหมู
อร่อยไหมครับแซ่บบอแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่มา
ไม่ดอก
ลองกินกับนี้
ทานข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จะได้เข้ากันครับพี่น้อง
วันนี้ก็
อื้อหือ
อบอุ่นยามเย็นนะคะ
แซ่บแซ่บ
สวดตัวสวดพี่น้องโอ้ย
ตุ้มโฮมยามแรงค่ะ ก็มี
แซ่บทั้งนัวพี่น้อง
ตำมะฮุ่งค่ะ ส้มตำ
อืมมาตัวหวาน
ก้อยผักพาย
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มรสแซ่บ ย่างหมู
อืม
อร่อยอร่อยนะคะ
อือหือ
มาทานด้วยกันนะคะทุกท่าน
นะครับ
โอ้โหแซ่บมากเลยครับผม
ตุ้มโฮมยำแรงครับพี่น้อง
แซ่บจริงๆนะคะ
เอาข้าวแล้วกันเลย
ก็ดูนะคะ นี่ก็คือปั้นข้าวเหนียวนะคะ ของพี่ดอนนะคะ
หมูย่าง
นี่คือหนึ่งคำนะคะ
ปาด
โอ้โห <laughs> ปาดพี่
สามคำกับอิ่ม
<laughs>
นี่พี่น้อง
ไม่สนใคร <laughs> ยัดอย่างเดียวนะคะ
โอ้เน้นหมูเลยพี่ดอนเอ้ยหมูสิบ่หมดเด้
สุดยอดนะพี่น้องสุดยอดบอกเลยว่า
เน้นหมูเนี่ย
ค่ะก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
แซ่บอีหลี
บรรยากาศยามเย็นนะคะ
สามชั้นอร่อยนะ
อืม
อร่อยนะคะ
หนังมันกรอบหนังมัน
อือหือ
ฝีมือสาว
กรอบ
น้ำมันกรอบ
มณีนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วคือการ
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่
หมูสามชั้นเลยพี่น้องเอ้ย
เอาละครับพี่น้องครับ
นี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ
สำหรับที่นี่ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ กินหลายบ่ได้ครับไม่ใช่อ้วนครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กินหลายไม่ใช่อ้วนครับผมเอาซ้ำนี่นะครับ ก็ดีแซ่บ